Hello everyone. How are you today? Nice to meet you here again. สวัสดีครับทุกคนยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ บทที่แล้ว unit ที่แล้วเราเรียนเรื่อง School Day ใช่ไหมครับ Unit 1 วันนี้ Unit 2 นะครับ เราจะมาเรียนเรื่อง Amazing Body นะครับ Amazing Body ให้นักเรียนทุกคนนะครับ Open your book นะครับ Open your book ไปที่ page นะครับ Open your book ไปที่ page 18 ไปที่ page 18 นะครับ 18 ไปที่ page 18 ไปที่หน้า 18 นะครับ เปิดแล้วนักเรียนจะเจอหน้านี้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้ฟังนะครับว่า The Amazing Body นะครับครูออกเสียงถูกไหมนะครับ โอเค
Smile 4, Unit 2, The Amazing Body.
เห็นไหมครับ Smile 4 Unit 2 The Amazing Body Amazing แปลว่า มหัศจรรย์นะครับ Amazing คำนี้นะครับ Amazing แปลว่ามหัศจรรย์ Body แปลว่าร่างกายรวมกันก็แปลว่า ร่างกายที่มหัศจรรย์นะครับเอาเรามาดูคำสั่งเขานะครับ Number one, can you name the parts of the body? Can you name the parts of the body? คุณบอกชื่อส่วนต่างๆของร่างกายได้ไหม Parts of body parts of body แปลว่าส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ บอกชื่อส่วนต่างๆของร่างกายได้ไหม โดยที่ให้นักเรียน talk with a partner คุยกับเพื่อนของเราคุยกับคู่ของเรานั่นเองนะครับ talk แปลว่าคุยนะครับ with แปลว่ากับ a partner แปลว่าคู่ของเราคู่นะครับ ทีนี้ number two อันนี้ให้นักเรียนฝึกเองนะครับ ส่วน number two นะครับ Find the parts of the body and circle. Find the parts of the body and circle. ให้นักเรียนหานะครับส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อหาเจอแล้วให้นักเรียน circle คำแรกครับ head คำที่สองครับ hand คำที่สามครับ arm คำที่สี่ leg คำที่หนึ่งนะครับ number one hand อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนก็วงกลมเลยครับ hand แล้วก็โยงเส้นออกมา เอาคำว่า head มาเขียนต่อ นะครับคำที่สองครับ hand hand อยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนก็โยงวงกลม circle แล้วก็ ขีดเส้นออกมา แล้วเขียนคำว่า hand ลงไป ต่อไป arm ครับ arm อยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนก็วงกลมแล้วก็โยงเส้นเขียนคำว่า arm leg อยู่ตรงไหนครับ leg อยู่ตรงนี้ ให้นักเรียนโยงเส้นแล้วก็ เขียนคำว่า leg นะครับ leg แปลว่าขา arm แขน hand มือ head ศีรษะหรือหัวเรานั่นเองนะครับทีนี้ให้นักเรียนมา spell and read นะครับ follow me อ่านสะกดแล้วก็อ่านตามครูนะครับ โอเค one two three H E A D head H A N D hand A R M arm L E G leg H E A D head H A N D hand A R M arm L E G leg แล้วให้นักเรียนมาสังเกตนะครับว่าคำว่า head กับ hand มันสะกดต่างกันอย่างไรนะครับ head จะมี e a นะครับออกเสียงเป็นสระ a นะครับส่วน hand เสียงสระจะเป็นเสียงสระแอคือเสียงตัว a นะครับ ส่วน nd เนี่ยเป็นตัวนอหนูนะครับ เป็นเสียงเนเนนะครับเป็นเสียงเหมือนนอหนูบ้านเราสะกดนะครับสังเกตดีๆนะและอีกอย่างหนึ่งให้เราจำง่ายๆคือเวลาเราท่องศัพท์นะครับให้บอกว่า arm แขน hand มือนะครับ arm แขน hand มือ leg ขา head หัว หรือศีรษะนั่นเองต่อไปครับ หน้าต่อไป Lesson 1 Listen, point and repeat. Lesson 1 Listen, point and repeat นะครับคือฟังชี้แล้วก็พูดตามนะครับ ให้นักเรียนฟังก่อนนะครับ
Students' Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Neck, teeth, shoulder, stomach, toe, bone, heart, muscles, brain, body.
One more time นะครับ again.
Students' Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Neck, teeth, shoulder, stomach, toe, bone, heart, muscles, brain, body.
เดี๋ยวมาออกเสียงตามครูนะครับ บางคนอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนนะครับ โอเค อันนี้อ่านว่า listen ฟัง point ชี้ and และ repeat พูดตามนะครับคำแรกนะครับ N E C K neck neck ต่อไป T E E T H teeth teeth S H O U L D E R shoulder shoulder stomach S T O M A C H stomach stomach T O E toe toe B O N E bone bone H E A R T heart heart M U S C L E S muscle muscle muscles นะครับ ออกเสียงสองพยางค์นะคำนี้ muscles muscles คำนี้ brain B R A I N B R A I N brain brain มีเสียงควบกล้ำบรนะครับ ตัวนี้ body B O D Y body body ทีนี้เรามาทราบความหมายนะครับ ที่จริงเราก็ทราบแล้วแหละ เพราะว่ารูปภาพมันก็บอกอยู่แล้วนะครับnext เพื่อให้มันชัดเจนขึ้นเดี๋ยวครูมาบอกอีกรอบหนึ่งนะครับnext ลูกศรชี้ไปที่ไหนครับ ที่คอนะครับ ลูกศรชี้ไปที่คอนะ next แปลว่า คอนั่นเองนะครับต่อไป teeth teeth ฟัน อันนี้คือ teeth หลายซี่นะครับ ฟันหลายซี่ ถ้าฟันซี่เดียวจะเรียกว่า tooth นะครับเอาต่อไป shoulder shoulder คือหัวไหล่นะครับ stomach stomach ท้อง toe นิ้วเท้านะครับเขาชี้มาที่นิ้วเท้านะ bone เห็นไหมครับเขาชี้ไปที่กระดูกด้านใน bone คือกระดูกนะครับ heart หัวใจ muscles กล้ามเนื้อ brain สมอง body ร่างกาย คือทุกอย่างอวัยวะทุกอย่างรวมกันออกมาก็กลายเป็น body นะครับต่อไปครับตัวนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ ตัวนี้ทำแบบฝึกหัดนะ ตัวนี้ครูจะไม่ให้นักเรียนฟังนะครับคำสั่งก็บอกว่า listen and label นะครับ ให้ฟังแล้วก็เขียนลงไปนะครับ เขียนคำลงไป แต่ทีนี้ครูจะไม่ให้เรียนฟังเนาะ จะให้เรียนทำเลย เพราะว่าคงรู้แล้วนะครับ ว่าภาพนี้คืออะไร นักเรียนสามารถเปิดหนังสือย้อนกลับไปดูได้ครับ อยู่ที่หน้า 18 กับหน้า 19 นะครับ เปิดกลับไปดูได้นะครับเติมลงไปเลยครับ เดี๋ยวให้นักเรียนทำเนาะ หรือเขาย้อนมาทำก็ได้นะครับ หน้านี้เดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ภายหลังนะครับต่อไปครับ หน้านี้นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนฟังนะครับ ฟังตามครูนะครับ อันนี้จะอยู่หน้า 19 นะครับ อยู่ในที่ไม่ใช่นะเมื่อกี้นะครับ ภาพเมื่อกี้จะอยู่แบบฝึกหัดเมื่อกี้จะอยู่หน้า 19 แต่ตัวนี้จะอยู่หน้า 20 นะครับ อยู่ page 20 นะ on page 20 นะครับ ตรงนี้ ให้เรียนเปิดไปที่หน้า 20 นะครับ เปิดหรือยังครับ เปิดแล้วเนาะ โอเคเขาบอกว่า listen listen อีกแล้วครับ and number ฟังแล้วก็ใส่หมายเลขลงไปตามที่นักเรียนได้ยินนั่นเองนะครับ โอเค Let's go.
Students' Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 3. Listen and number.
1. Stomach. 2. Heart. 3. Bone. 4. Muscles. 5. Teeth. 6. Brain.
อีกรอบหนึ่งนะครับ one more time again again นะครับ
Students' Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 3. Listen and number.
1. Stomach. 2. Heart. 3. Bone. 4. Muscles. 5. Teeth. 6. Brain.
นักเรียนเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวทีนี้ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ if you finish นะครับ go to check the answer เราจะไปดูคำเฉลยกันนะลูก โอเค มาเฉลยหน้านี้เลยนะครับ นักเรียนเห็นไหม นักเรียนให้นักเรียนกลับไปที่หน้า 19 นะครับอันตรงนี้อยู่ที่หน้า 19 นะครับคำแรก ข้างบนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ head หัวใช่ไหม ต่อไป neck คอใช่ไหมครับ ข้อ 3 shoulder 4 arm 5 stomach number 6 leg number 7 foot number 8 toe ใครผิดก็แก้นะครับ แก้มันถูกต้อง นี่คือเฉลยนะครับ Next ครับ ต่อไปครับ ต่อไป ให้นักเรียนฟังใช่ไหมครับ ฟังแล้วก็ใส่หมายเลขลงไป Number 1 stomach นะครับ คู่กับข้อ C ภาพ C คือ number 1 ข้อ 1 นะครับ ต่อไป number 2 heart ภาพ A นะครับ number 3 bone ภาพ F นะครับ ส่วน number 4 muscles ภาพ E number 5 teeth teeth ฟันนะครับ ภาพ D ให้นักเรียนเช็คเองนะครับ เช็คความถูกต้องเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับทำแบบฝึกหัดด้วย ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะครับ Open your workbook นะครับ workbook ไปที่ to page 14 นะลูก to page 14 ไปที่หน้า 14 นะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อ 1 ข้อ 1 เนี่ยคือเอาคำมาเติมนะครับ ให้นักเรียนเอาคำมาเติมคำที่อยู่ในกรอบสีชมพูมาเติม ส่วนข้อ 2 เนี่ยให้นักเรียนอ่านนะครับ แล้วก็วาดรูปตัวเองลงไป วาดรูปตัวเองนะครับ ทั้งตัวนะลูก วาดรูปทั้งตัวของเราลงไปตรงกรอบสีเขียวนะครับ แล้วก็ระบายสี แล้วก็สวมเสื้อสวมรองเท้า ตามคำสั่งที่เขาบอกทั้ง 4 ข้อนะครับ one two three four ต้องระบายสีให้ถูกต้องด้วย วาดให้ถูกต้องด้วยนะครับ วาดออกมาสวยๆหล่อๆนะครับ เพราะเป็นรูปเราเองนะครับ เราอยากสวยอยากหล่อแค่ไหนเต็มที่เลยครับต่อไปหน้า 15 ในแบบฝึกหัดนะครับ Lesson 1 นะครับ บทที่ 1 เราทำข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 เนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนหาคำให้ได้ 12 คำ Find 12 words หาคำให้ได้ 12 คำ about the body parts เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะครับ ให้นักเรียนวงกลมนะ จะแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ แต่ถ้าแนวทะแยงไม่ได้นะครับ ให้ได้ 12 คำเนี่ยแสดงว่านักเรียนถูกต้อง สะกดให้ถูกด้วยนะครับ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคำศัพท์ในหนังสือได้นะครับ ในหนังสือเรียนได้นะครับ ให้ได้ 12 คำนะครับ ส่วนข้อ 2 เขาบอกว่า look and match ก็คือให้ดูแล้วก็จับคู่นะครับ อันนี้เขาให้โยงเส้นนะครับ ระหว่าง number กับ the letter ระหว่างตัวอักษรกับหมายเลขนะครับ ให้ตรงความหมายกับภาพด้วยนะครับหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวแบบฝึกหัดครูจะถ่ายหน้าแบบฝึกหัดลงให้อีกครั้งหนึ่งในไลน์กลุ่มนะครับ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ See you again next time. I hope you enjoy the lesson today นะครับ You should to practice more and more and more.
ครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะมีความสุขกับบทเรียนนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนไปฝึกเยอะๆนะครับ ฝึกเพิ่มเยอะๆเลยนะครับ โอเค see you again bye bye.